ซอสขา ข้างล่าง สระให้ทั่ว ใต้ท้อง ขาหลัง อืมใต้ท้องก็ถูไปเลย โอเค อย่าไปนอนกลิ้งนะ เดี๋ยวไปวาง จะไปไหนล่ะนูนเห็นเพื่อนวิ่งก็จะไปกับเขาอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะไปเกลือกดินอีก <laughs> เดี๋ยวจะเปื้อนดิน เอา รอนี่แหละเดี๋ยวให้มาล้าง สวัสดีครับ หลังจากที่ เสร็จจากภารกิจนะครับผม วันนี้ก็ว่าง วันนี้ก็จะมาดูแลสุขภาพท่านน่ารักหน่อยนะครับผม หรือท่านมึนจัง ท่านเป็นโรคผิวหนัง ให้กินยาไปหลายเม็ดแล้วนะครับ อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม นี่ก็เพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะอาบน้ำให้ท่านนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะ ให้กินยาด้วยแล้วท่านมึนจังรู้ว่าจะอาบน้ำนะครับผมหนีไปแล้ว นู่น ท่านมึนจังพอรู้ว่าจะอาบน้ำก็ วิ่งมาแล้วนะครับผมหนีไปแล้ว เดี๋ยวจะไปตามจับนะครับผมมาอาบน้ำ จะได้ หายจากโรคผิวหนังเร็วๆนะครับผม ไปกัน วันนี้ก็มีเวลาว่าง ก็จะมาอาบน้ำให้ท่านมึนจังหน่อยนะครับ นี่ พอรู้ว่าจะอาบน้ำน่ะ รู้เลย เป็นไง อาการคัน หายแล้ว นี่ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำให้นะครับผม ใช้แชมพูสระให้จะได้สะอาดหน่อย นี่ก็มันไม่ได้ใส่ปลอกคอให้เดี๋ยวอาการดีขึ้นผมให้ใส่ปลอกคอให้ จะได้ดูดีดูหล่อเนาะ ยามว่างจากภารกิจนะครับผม ก็จะเดินมาเล่นสวนผักตรงที่อยู่นี่แหละ กระถางก็เอาถุงปุ๋ยนะครับ มาใส่ดินใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ปลูก ลูกฟักทองก็ติดนะครับเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันแล้ว ต้นนี้ก็จะมีอยู่สองลูกนะครับผม นี่เห็นไหมนี่ลูกหนึ่งแล้วก็ข้างในลูกหนึ่งนะครับผมนี่ นี่นี่ลูกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาแก่เต็มที่เลยจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไปด้วยนะครับ ฟักทองปลูกแบบง่ายๆ ใส่กระถางนะครับ แต่ถ้าปลูกใส่ดินไม่ใส่กระถางนะครับผมจะ ลูกโตกว่านี้นะครับผมเพราะว่ารากเขาจะไปได้เต็มที่แต่ว่าที่เนี่ยฝนตกบ่อยก็เลยปลูกใส่ดินไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่า น้ำจะท่วมบ่อยฝนตกบ่อยก็ทำให้รากเน่าก็เลยต้องมาใส่กระถางแบบเนี้ย ทำให้ ต้นเขาจะทนนะครับผม ก็ปลูกเล่นๆไปนะครับผมยามว่าง อันนี้ก็เป็น แตงกวาก็ห่อถุงไว้ กันแมลงเจาะนะครับกันหนอนเจาะเนี่ย หลายลูกเลย นี่ นี่ครับผม หลายลูกเลย ต้นนี้ดกมากเลยแตงกวา อันนี้ก็ห่อถุงแล้วแกะถุงออกนะครับผมเนี่ยลูกเริ่มโตแล้ว นี่ก็ นี่ หลายลูกนะครับผมนี่ห่อไว้ อันนี้ก็ลูกเริ่มเล็กเดี๋ยวก็โตนี่ ในถุงนี้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ข้างล่างมันก็มี นี่ก็ต้นพริกนะครับผม เริ่มโตแล้วเดี๋ยวสักหน่อยก็น่าจะได้กินแล้ว นี่ก็ปลูกเสริมไว้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวขึ้นมา มีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับผมเปลี่ยนชุดก่อน เราจะมาอาบน้ำให้ท่านมึนจังนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเตรียมเครื่องอาบน้ำกัน นี่ก็มีแชมพูนะครับแล้วก็ มีผ้าผ้าที่ อาบน้ำรอบก่อนนะครับผมซักตากแห้งไว้แล้วก็เวลาเราใช้แล้วก็ ไปหยิบมาใช้นะครับ ผ้าตัวนี้ก็จะใช้สำหรับท่านมึนจังโดยเฉพาะเลยนะครับผมจะไม่ใช้กับตัวอื่นเพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดตัวอื่นนะครับ อันนี้ใช้เสร็จแล้วก็ซัก ซักแล้วก็ตากแห้งไว้ เวลาเราจะอาบน้ำอะไรก็เอามาใช้ครับผม เป็นของเขาโดยเฉพาะเลย ว่า มาอาบน้ำ อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม อาการคันก็หายแล้ว เอา
แข็ง
อย่าดิ้นเลยเย็นแล้วไงอ่ะ
หนาวหนาว
หนาว
อามึน
ต้องล็อกตัวไว้เดี๋ยวใส่น้ำ อืม
น่ารักมาก
นี่ไม่ดิ้นแล้ว อาการดีขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนนี้ขนไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ขนเริ่มขึ้นละ ให้กินยาหลายวัน ให้กินยาฆ่าเชื้อนะครับผมกับยาแก้คันเนี่ย ดีขึ้นเห็นๆเลย ร่าเริง เอา เดี๋ยวสระชมพูก่อน นี่ต้องเอาขาเหน็บไว้ไม่งั้นน่ะเดี๋ยววิ่งหนี ใจเย็น อืม เย็นเย็นใจเย็น อาบน้ำแชมพูธรรมดาให้สะอาดกันนะครับผมแล้วก็ค่อยเอาน้ำยาฆ่าเชื้อ อาบ อีกรอบนึง แล้วก็จะแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับผม แล้วค่อยล้างออก โอ้เดี๋ยวเอาผ้ากัน นี่ นี่ก็ผ้าที่เคยใช้อาบน้ำให้แหละ ใส่น้ำยาหน่อย แชมพูใส่กับผ้าเลยแหละ ฟอง สบายตัวขึ้นไหม หางหน่อยหางหน่อย หางนี่ขนเริ่มขึ้นแล้ว
หัวโก้มา บ่ ไหวก็หัวใช่ไหม
โอเคได้แล้ว อ้าว เจ้ากระสอบอาบน้ำด้วยไหมเนี่ย เจ้ากระสอบมาเยี่ยมครับ อาบน้ำได้ไหม <laughs> มาดูท่านมึนจังอาบน้ำนะครับผม ราดเลย อันนี้อาบสระแชมพูให้ สะอาดก่อนรอบนึง ล้างคราบแชมพูออกให้หมดก่อนแล้วก็ค่อย ตามด้วย แชมพูฆ่าเชื้อนะครับผม แชมพูที่รักษาผิวหนังโดยเฉพาะเลย โอเคได้แล้ว ได้แล้ว โอเค เสร็จแล้ว สะอาดแล้ว ต่อไปก็ตามด้วยแชมพูตัวนี้นะครับผมเป็นแชมพูฆ่าเชื้อ อันนี้ก็ จะแช่ไว้สิบนาที ใส่ฝ่ามือเนี่ยแหละ ก็เอาขาล็อกไว้ เดี๋ยวดิ้น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาอย่าก้มมาก โอเค ไม่พอเดี๋ยวอีก ใส่อีก ลูบท้องเลย เอามือจับไว้ ตรงหาง นี่ มือปิดฝาละ เดี๋ยวหก เข้าตานะ ตรงซอกขา ข้างล่าง สะให้ทั่ว ใต้ท้อง ขาหลัง อืมใต้ท้องก็ถูไปเลย ไม่แสบหรอก ไปละเออ ผ้าเลย <laughs> ตาให้ ไม่แสบตาหรอกเนาะ อาการดีขึ้นแล้ว โอเคแช่ไว้ก่อนนะสิบนาทีอย่างนี้แหละ แช่ฟองไว้ โอ้รอเลย นี่ครับผมได้แล้ว เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนสิบนาทีนะครับค่อยมาล้างออก โอเค อย่าไปนอนกลิ้งนะเดี๋ยวไปวาง จะไปไหนล่ะนูนเห็นเพื่อนวิ่งก็จะไปกับเขาอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปเกลือกดินอีก ตรงนี้เดี๋ยวจะเปื้อนดิน เอา รอนี่แหละเดี๋ยวค่อยมาล้าง ไป อ่า อาบเสร็จแล้วนะครับผม พักไว้สิบนาทีก่อน เดี๋ยวค่อยล้างออก อันนี้ก็ทำความสะอาดผมก่อน
ที่สามสิบห้า
ก็จะ ซักผ้าก่อน อันนี้ก็ซักผ้า ไว้ก่อน โอเค เราผ้าไปตากก่อน นี่ครับผม ลืมไป เอาปลอกคอมาซักให้ นี่ ช่วงนี้เขาเป็นผิวหนังก็เลยไม่ได้ใส่ปลอกคอให้เอาไว้เขาหายก่อน เดี๋ยวเขามาใส่ให้นะครับนี่ก็ซักตากให้แห้งไว้ ลูบเอา แล้วก็ตากแห้งไว้ให้หายดีก่อนเดี๋ยวไปใส่ให้ แช่สิบนาทีแล้วนะครับผม หลังจากที่อาบน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผมแช่ไว้สิบนาทีก็ได้เวลาล้างแล้วนะครับผม ฟองเริ่มแห้งหมดแล้ว นี่ก็จะใช้น้ำล้างออกนะครับให้สะอาด เราจะ เอาผ้าแห้งนะครับเช็ดให้ เออดูดีขึ้นเลย เอา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆขาล็อกไว้ก็ไม่อยู่ เออเออถอย จะล้างให้ ล้างแชมพูออกให้สะอาดก่อน เอาขาเหน็บไว้ ตรงนี้บ่ ข้างใต้หน่อย โอเคสะอาดแล้ว ได้แล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งสะบัด สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเช็ดผ้าก่อน เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดให้ ถ้าว่าไม่เช็ดผ้าให้เนี่ยเขาจะไปนอนกลิ้งดินนะครับผม อาบเสร็จแล้วก็จะไปเอาผ้าแห้งมาเช็ดให้นะครับผม ถ้าเราไม่เอาผ้าแห้งมาเช็ดตัวให้เขาเนี่ยเขาจะไปกลิ้งดินนะครับ แต่ถ้าเอาผ้ามาเช็ดให้แห้งเลยเขาก็จะ ไม่กลิ้งนะครับเพราะว่าเขารู้สึกแห้งแล้ว ได้สบายตัวไป จับไว้ก่อน ได้แล้วนะครับผม นี่ก็ใช้ผ้าแห้งนะครับที่ได้สะอาดสะอ้านเป็นโรคผิวหนังได้หายไวๆ เอา ยืนนิ่งๆ ไหนเช็ดหน้าหน่อย อืมนั่นแหละ โอเค แห้งแล้ว สบายตัวเลยทีนี้ สุขภาพดีขึ้นมากเลย ไหนดู ตุ๊บ แห้ง โอเค แห้งดีแล้ว นี่นะครับผม ผิวเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมตั้งแต่ให้ กินยาแล้วก็ทำความสะอาดให้เนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวสักหน่อยขนก็น่าจะขึ้นเต็ม ส่วนมากก็จะเหลือตรงหางนะครับผมที่เป็น แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นเยอะเลย ไม่คันนะครับ วันนี้ก็ดูสะอาดเลยครับผม ทุกครั้งที่ว่างก็จะมา ดูแลอาหารอะไรเขา บางทีก็ถ้าผมไม่อยู่ก็เพื่อนๆที่อยู่นะครับผมสลับหมุนเวียนกัน ให้อาหารดูแลเขานะครับ มีบางตัวที่ไม่สบายเป็นไข้ก็ หายาอะไรให้กินนะครับผมก็ดูแลเขาตามอาการก็ดีขึ้น ครับผม นี่ก็โดยเฉพาะเจ้ามึนจังนะครับ ดูดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวให้อาการดีขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวสักหน่อยก็ หายดีก็จะได้ใส่ปลอกคอใหม่แล้ว โอเค ครับผม วันนี้ก็ อาบน้ำให้เขาแล้วก็ชื่นใจนะครับผม ก็ได้เวลาที่ผมจะไปทำความสะอาดเสื้อผ้าอาบน้ำเหมือนกันเพราะว่าเสร็จจากนี้ก็จะมีภารกิจต่อนะครับจะต้องไปภารกิจอีก วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปเสร็จแล้วไปเลยยังไม่ไปบอกสบายเกิน <laughs>